ทุกคนทุกคนที่มอกรุงเทพมีเพอ
Bodyguard. Bodyguard, bodyguard.
ต้องมีมาร่วมงานอยู่แล้วไหมหรือว่าวันนี้มาเพื่อสิ่งนี้เลย
ลางานมา
ลางานมาเลย
หาพี่เพอ
หาพี่เพอตอนนี้แฟนคลับมาคับคั่งมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ซูมไปใกล้เลย แอบรู้มานิดนึง เรามีการมาออกบูธด้วย แต่ขออุบไว้ก่อน ขออุบไว้ก่อนว่าใครจะมาเป็น Exclusive Guest ที่จะออกบูธกับเราวันนี้ค่ะ ไปค่ะ และนี่นะคะ เราก็มาเจอแฟนคลับนะคะ ของพี่ๆวง PERSES กันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าแฟนคลับของวง PERSES เขาพกอะไรมา
อุ๊ยวันนี้ในวันที่อากาศร้อนแบบนี้
ในวันที่อากาศร้อนแบบนี้
กันแดด
อะลิเซ่กันแดดแมตต์ก็ต้องพกมานี่เลย นี่ค่ะน้องๆนี่เลย เราเตรียมการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างการเตรียมอะไรวันนี้
ก็ทากันแดดก่อนออกจากบ้าน
ทากันแดดก่อนจากบ้าน
ใช่แล้วก็ตื่นแต่เช้ามาแต่งหน้าประมาณตี 4
ใจเราเตรียมพร้อมมา
ไม่เที่ยว
ไม่ได้เตรียมใจมา ถ้าเราเจอเราจะพูดกับเขาว่าไงวันนี้
รักนะคะ
ต้องมีมาร่วมงานอยู่แล้วไหมหรือว่าวันนี้มาเพื่อสิ่งนี้เลย
ลางานมา
ลางานมาเลย
บอกว่ามารับปริญญาเนาะ
บอกลางานบอกว่ามารับปริญญาแต่แท้จริงเรามาทำอะไรนะคะ
หาพี่เพอ
หาพี่เพอแต่บอกว่าลางานมารับปริญญาน้องค่ะขอบคุณมากค่ะ เราสามารถแวะทานอะไรตรงนี้ก่อนได้ไหมคะคือนอกจากเด็กมอกรุงเทพที่ห้ามพลาดแล้วมันก็ต้องมีร้านกรุบกริบตรงนี้ที่ห้ามพลาดไปที่ kiosk ของเราก่อนเราขอไปเยี่ยมเยียนน้องๆประจำบูธกันก่อนวันนี้ยังไม่ได้ say hi ทักทายเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ kiosk ของ ALESE แล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ALESE ของเราพิเศษมากค่ะ
มากยังไงคะ
มากจนแบบทุกคนต้องกรี๊ดใครไม่กรี๊ดนี่คือแบบงงทำไมไม่กรี๊ดอย่างนี้เลยค่ะ
ถ้าไม่กรีจะงงมาก
ถูกต้องค่ะบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ที่บูธกิจกรรมของเราเนี่ยมีทั้งเกมสนุกๆแล้วก็แจกของรางวัลเพียบ โดยเฉพาะพิเศษวันนี้นะคะ มีศิลปินสุดพิเศษพิเศษแบบอ๋อพิเศษแบบตะโกน
ใคร ใครคือศิลปิน Exclusive คนนั้น
ก็คือเป็นศิลปินวง PERSES นั่นเองค่ะ
เป็นพี่ๆวง PERSES นั่นเองค่ะ
สุดยอดมาก
สุดยอดมาก บอกเลยว่าพี่แฟนคลับมารอเยอะแยะเลย
จริง ถูกค่ะหน้าปังแล้วบูธก็ปังด้วยวันนี้กิจกรรมก็ปังปังคือแบบวันนี้คือปัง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 ไปหมดเลยค่ะคือกันแดด ALESE ตัวนี้ของเรานะคะเป็นกันแดดแบบเนื้อ matte ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น product ที่ทุกคนต้องมีใครที่ไม่อยากหน้า drop ตลอดทั้งวันตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นกันแดดที่มากกว่ากันแดดทั้งให้แบบบำรุงนะคะแล้วก็ดูแลรักษาปกป้องครบจบในตัวเดียวเลยบอกเลยว่านักศึกษานะคะรวมไปถึงแบบทุกๆคนเลยนะคะควรมีเลยค่ะ
ต้องขอบอกก่อนอย่างที่รู้การงานรับปริญญา ร้อนสุดๆ ก็คือกลับไปสีผิวคุณเปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าคุณมีอะลิเซ่กันแดด matte ตัวนี้มั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีผิวที่ bright แน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวถ้าพี่ๆวง PERSES มาเดี๋ยวขอแวบมาหาอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะและนี่ค่ะ PERSES มาแล้ว PERSES มาแล้ว
ทุกคนทุกคนที่มอกรุงเทพมีเพอ
Bodyguard. Bodyguard.
ตอนนี้มากดรายงานนะคะ ทางทีม PERSES นะกำลังทำกิจกรรมอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนแฟนคลับขับข้างมา pan ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์บูมให้ PERSES กันค่ะ
เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน สวัสดีครับพวกเรา
ครีมกันแดด ALESE ของเราเนี่ยนะคะเป็นถือว่าแบบเป็นกันแดดที่ถูกใจบ้างไหมคะ
ถูกใจครับเพราะสำหรับผมแล้วผมเป็นคนผิวมันมากแล้วก็ยิ่งได้กันแดด ALESE กันแดดแมตต์บิวน่าไบรท์แล้วเนี่ยแน่นอนว่าผมต้องมั่นใจออกมาจากบ้านเพราะว่ากันแดด ALESE ปกป้องผิวหน้าเราได้จริงๆครับผมด้วย SPF 4บวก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 ไปเลยนะครับ
คุณนิดนึงเหมือนเราเจอทีม ALESE แล้วเราบุกเข้าไปเลยดีกว่า
มาเดินหาผู้ชายหล่อ
อันนี้คือเป้าหมายของเราเลย
ๆไม่เพื่อหา target กลุ่มลูกค้าใหม่ให้บริษัทเรา
โอเค
มาแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ครับ
ด้วยการอะไรคะ
ด้วยการปูพรมแดงให้เดินเลยครับ
วันนี้เบิ้ลกับพรมแดงของเขาเราจะอยู่กับเขาทั้งวันค่ะ จะนั่งพักซะหน่อยแต่เห็นทีม ALESE กำลังถ่ายคอนเทนต์มันๆกันใหญ่เลยค่ะ